เอ้ากะ แต่กะ
เดี๋ยวก็ขึ้นมาเนี่ย
แล้วพี่โอเราอยู่รุมมันแหละ
กลัว ดังไพ่ละนี่หายไป
อ๋อก็คือเดี๋ยวจ้างจะขึ้นมาเองมั้งเหรอ
แม่น
อ๋อ
แล้วก็ชวนลุงหลัดคุยนะครับคนพูดน้อยอยู่กับคนพูดน้อย
ลุงดัดก็พูดน้อย เข้าป่าหายุงใช่เลยครับ
มาบริจาคเหรียญให้ยุง เสียงรถนี้
โอ้โห อย่างเท่เลย
เป็นควันช้างลงช้างต้นใช่ไหมหรือว่าคืนช้างสู่ธรรมชาติ
ไม่ใช่ แฟนเฟิร์น
อ๋อเหรอ
ไม่รู้เหรอ
อ๋อตะกี้ใส่เสื้ออย่างคืนสู่คืนสู่
โอ้โหยังครบอยู่อ่ะ
ขึ้นช้างสู่ป่า
ดู ไปเดี๋ยวเราเดินไปหา
เดินย้อนไง
ช้างกันนะลุงรัตนี่ไปก่อยผมไปเนาะ เดี๋ยวผมจะไปก่อยไป ไป ได้ไหม
ดูนี่จะไหลนะดูนี่จะไหลนะ
งานเดี๋ยวถ้าอยู่อะไรปุ๊บเขากับกอยมาหาลุงรัตเนาะ <laughs> เราซูมเอาซูมเอา
โอ้ <laughs>
ฮะ
ถวันบันขา
ระวังนะระวังนะ
เทือกเขาหวันขา
หวันแปลว่าพันนั่นเดี๋ยวกันนะ
โอ้
มันหามกันนั่น
โอ้ไม่สาวน้อย
หนามแล้วเทียบเป็นหนามเช
ตามหาเธอไม่เจอ แต่ ขี่ช้างนี่มีอายุประมาณ2วัน
หนึ่งวัน
ไม่2วันก็1วัน แสดงว่าช้างต้องอยู่ใกล้แถวนี้ เรามาถูกทางแล้วพี่ แต่เราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตอนนี้
ของแถมจากการเข้าป่าก็คือ
ยุง
ไข้ป่านี่
ไข้ป่า
<laughs> ออกไปเปรียบไข้ป่ากันหมด
คิดว่าถ้าเราไปหา ยุ้ยกับแสนรู้ยุ้ยจะไล่เราไหม
เราไม่ได้ยินเสียงกระล็อกกระแลกของกระดิ่งคอเลยอ่ะ
<laughs> ผมได้ยินนะแต่ว่ามันไกลมากเลย
อันนี้เสียงกระดิ่งกระดิ่งของจ้างเชือกอื่น อ่านเม้นแม่แม่สิ
มา กดนะ
ก็เอานี่เอาให้กลับก็ <laughs> ไม่พวกนี้
ฮะอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
มันจะเดียดโอ้
อะไรมาเลย
พี่เกยโดนมันครบอ่ะเจ็บเจ็บ ไอ้ม้วนเนี่ยสักอย่างเนี่ย ตัวที่มันดูดน้ำเลี้ยง
มาลุงดัดมาละ ลุงดัดบอกว่าทน จะพา
พอลุงรัตจะนำไปตั้งไหน ตามลุงรัตไปดีกว่าไหม
ตามผมนี่จะต้องรอด
ก่อนทำไมต้องแกล้งปีอ่ะ
โอ้เป็นสาวน้อย เราเจอนายพรานแล้วนายพรานกำลังนำเราไปแล้วผมขอน้อยแล้วครับ รู้สึกแบบป๊อจริง รู้สึกว่ามันยังครบอยู่อ่ะ อ๋อ
เอาแฮมเติม
หายใจบอก
สเปรย์ไล่คน ปลานี่ก็ดีเนาะสัญญาณดีเนาะ
เชื่อไหมครับตอนนี้เราเข้ามาในป่าประมาณ10 กิโลแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงละ
ปูน
นี่ไง
แล้วเขาจะออกได้ก่อน
ได้
จำตังออกได้ก่อน เราต้องหักกิ่งไม้ไหม
เรามี ลุงหลัดเปิดทางให้เขา
แต่ลุงรัฐบอกลุงจะบอกมาส่งแล้วนะ
คือเดี๋ยวลุงก็จะให้ตัวเองอะมาเอง ถ้าลุงอยู่ลงหลุมละ
กำลังเบิกทางนะครับ ให้ได้ฟิลเหมือนการเดินป่า
เราเจอนายพรานแล้วตอนนี้แล้วเราก็เจอช้างแล้วครับ ทุกท่านเราเจอช้างแล้ว ไม่น่าเชื่อเราจะเจอช้าง ทุกท่านครับเราเจอใคร ยุ้ยนั่นเอง
นี่
อ๋อมี
ก่อนนะก่อน
แล้วก็มั่นใจด้วยนะ นี่มี่อันนี้แสนรู้เนาะ นุ่นยุ้ยนะฮะ บอกคืน ลุงรัฐบอกเอามาเอามา
วันนี้มากินไผ่
กระตุยลูกชายแม่เก็บอาการได้ลูกจำไว้เจออะไรห้ามกรีดนะครับ
<laughs>
ปิดใจพุ่งก้อนหลังเนี่ย นี่เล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 ่
แมงอื่นบักกลัวกลัวแมงตะแกะ
เล่เล่เล่
มันเหมือนมวลเพชฌฆาตอะ แค่ก้อมแล้วมันก็ครบแล้วอะจิ๊บ
ถ้าไปเดินป่าแล้วเจอช้างจริงๆเราต้องทำยังไงครับ เราต้องไม่ไปเลยครับ หมายถึงเราต้องไม่ออกจากบ้านละ
โอ้โหโน้มไผ่ลงมา
จริงๆถ้าเจอช้างจริงๆแล้วก็ทำไงลุงดักครับ ถ้าสมมติว่าเราเข้าไปในป่าแล้วเจอช้างเงี้ย
วิ่งซิกแซกรอบก็ไม่ก็
เราจะหนียังไงหรือว่าเราต้องทำยังไงครับลุงดัก
โอ้ ลบหลีกเลี่ยง
ลบ
ให้วิ่งลงเนินหาเนินวิ่งลงเนินอันนี้ step แรกก่อน
เรื่องอย่างเดียวไม่ต้องไป
ใช่ แต่ถ้าที่นั่นไม่มีเนินล่ะ
หาต้นไม้วิ่งซิกแซก
ซิกแซกเอาเนาะ
อ้อมไปอ้อมมา
เอาง่ายๆวิ่งห้ามหยุดและอย่าหกล้ม แค่นั้นเองครับ ประมาณนี้อย่าหกล้ม
และช้างจะวิ่งลงเนินไม่ได้เราวิ่งลงเนินเก่งกว่าช้าง
แต่ที่แน่ๆคือ ไม่ไปอ่ะ <laughs> ไม่ใช่
แสนรู้จ๊ะ ไผ่อร่อยไหมจ๊ะ
นี่ถือปืนไปดิไก่
ไก่วันนี้
ไม่อึ่งไข่ของเรา
จริงๆถ้าเจอช้างในป่านะมีอีกวิธีหนึ่งพี่ต่าย
เนี่ย
ก็คือยกมือซ้ายขึ้นมา แล้วก็ ไปที่หน้าผากช้างแล้วก็บอกว่า หยุดเถอะพ่อพาย <laughs> จากนั้น
จากนั้นก็
ก็
แบน
นี่งวง โอ้ลมแรงมาก
โอ้ผลล้มผลล้มมันต้องกินแหละ
มีเอ้ยมีเอ้ย
กินต่อไปประกอบละ
มันซาบนี่ไงซาบสเปรย์อ่ะ
แสนรู้กำลังแซบ กับใบไผ่
ก็จะสะดุดขาตัวเองล้ม
นี่เราเห็นพี่ธงชัยอยู่ตรงนั้นด้วย ธงชัย ส่วนยุ้ยนั้น อยู่โน่น
คือยุ้ยกับแบบก็จะ
โอ้โหโอ้โห
เออนั่นน่ะ
นี่เห็นไหม
น้องใหม่
หน่อไม้ ของแสนรู้บอกว่าเล็งไว้แล้วอย่าพึ่ง
แต่ยุ้ยน่าจะได้กินหน่อไม้เยอะละ ผมดูทรงละ
สายบุกเบิก สายเบิกทาง
หาของกินเก่งอะ ยุ้ย ก็คือคบกับยุ้ยอ่ะไม่อดตายอ่ะ ไม่ใช่ฮะ เราไม่บอกฉันก็หาของกินเก่งเหมือนกัน แต่ฉันแค่ไม่ชอบหาหน่อไม้เฉย
มันกรอบมันลำกะ กิ่งไผ่นี่ฮะ ก่อนที่เราไปหาพี่น้องเนาะ
ตอนนี้กี่โมงละ
ตอนนี้เราไลฟ์มา1 ชั่วโมง 20 นาที อ่านตดแล้ว โอ้ก่อบ่อุ้งซะยังอ่ะ
โอ้อ่านเมนอยู่
<laughs> อ่านแบบอ่านในใจกะ
<laughs> ลืม
ไม่อ่านออกเสียงอะก่ออ่านในใจ
ว้าวว้าวฝากจุ๊บไม่ใช่ไม่ใช่ ฝากจุ๊บมิงชาทุด้วยอะไรเนี่ยอ๋อสวัสดีค่ะกำลังไปลำปางค่ะไปหามุทุโอ้
มาถึงประมาณกี่โมงครับ
มาถึงว่าเป็นกี่โมงครับเดินทางปลอดภัยนะ เจอกันทักได้นะครับ ยุ้ยแบ่งหน่อไม้บ้างเลยบ้าง หมูพร้อมแล้วพร้อมลงหม้อ
ซุปอะไรแกง
อ๋อเขาน่าจะถึงแล้วแหละเขาบอกว่าตอนนี้มุทุกำลังออกกำลังกายไหมครับอ๋อเขาถาม ตอนนี้มุทุกำลัง ยังไม่9 โมงครับ
กำลังเดี๋ยว9 โมงจะเสด็จลงมาอีกหรอ
เดี๋ยว9 โมง เดี๋ยว9 โมงก็จะลงมาครับ ทันอยู่มั้งครับ
จำกันได้ไหมเนี่ยจำกลิ่นกันได้ไหมเนี่ยฮะ
ขอบคุณดาวนะครับขอบคุณดาวทุกๆดวงเลยนะครับที่ส่งเข้ามานะครับ
โค แต่ปลาที่บอกว่ามีหินเนาะแต่ถ้าเป็นปลาหญ้าดินจุ่มๆอาจจะมีหิน
นี่หันตะกอลุ่มให้น่ะน้องไม่อ่ะ
เห็นแล้วค่ะเล็งอยู่ มีคนดูกี่คน
มีคนดู 708
โอ้ 700เลยค่ะ ตอนนี้แสนรู้กำลังแซบกับใบไผ่กิ่งไผ่
ระวัง
แม่อุ่นไข่ของเรา อร่อยรอม
9 โมงนะครับ9 โมงพี่ทุก็จะลงมา ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็แช่เท้านะครับ
วันนี้จะแช่ด้วยดีเกลือ
วันนี้แช่ด้วยดีเกลือ แมลงวันเหรอครับแมลงวันแมลงวันไม่ยังไม่เห็นนะครับ
เลือบกะตัวเลือบกะแมลงวันกินเลือดก็
หมายถึงเหลือบหรือเปล่าครับ
เอา
โอ้โหโอ้โห
มา
ได้ยินเสียงไหมครับการหักกิ่งไม้
เอานั่น ไม่ต้องดึงมาเผื่อนะแสนรู้
เอาที่แอดสะดวกเลยค่ะไม่กดดันอะไรแต่ยังไม่เคยเห็นตอนทุเดินลงจากหลักเลยนะคะ
มีแล้ว
มีแล้วเนาะเรา
เราเดินตาม
เราเคยไลฟ์
สักตอนหนึ่ง
อ่า
วันนั้นวันไหนก็วันปีปิวเอามือจับงวงแล้วฮัลโหลฮัลโหลอะจำได้ป่ะ
อ่าใช่ใช่ วันเสาร์ที่แล้วไหม
เสาซืนเสา
เสา เสาในอ่ะ
<laughs> เสาในก็มา
ขอบคุณดาวนะครับให้เอสและ
แสนรู้เอามาเผื่อดึงมาเผื่อเอา
สองสาวแสนสวยขอบคุณดาวนะครับ ขากลับจะลงไหมหมายถึงเรา
หลง
<laughs> ผมไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอนครับนี่
เนี่ยทิ้งแต่กล้องเนี่ย
<laughs> ทิ้งตะกล้อง <laughs> ตะกล้องต้องเดินตามเร็วๆนะ สวัสดีครับสวัสดีครับเราต้องถอยหน่อยพี่ต่ายถอยหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวกิ่งไม้จะฟาดใส่
เอามาเผื่อ
เพราะว่ายุ้ยจะรุนแรงแล้วเอ้ยแสนรู้จะรุนแรงแล้ว
ฟาดเซบบอีกอะ อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เสียงห้าวเสียงหาวแอดกระตุยน่าจะอยากกางเต็นท์ในป่าหาวเลยเมื่อกี้ <laughs> ชัดมากเลยใช่ไหม โอ้มาจากหัวหินค่ะตอนนี้ถึงเมืองตากแล้วโอ้
ตากบวกไปอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมง
อีกนานนะ น่าจะเจอทุตอนที่นวดแล้วครับ ถ้ามา
ถ้าบวกไป 3-4 ชั่วโมงตาก
เที่ยงเหรอ
3 ชั่วโมงได้อยู่
ก็
2 ชั่วโมง
จะอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เนาะโรงพยาบาลอยู่เนาะ
อยู่โรงพยาบาล
ก็ถ้าอยากมาหาพี่ทูแนะนำนะครับซื้อบัตรเข้าเขาเรียกว่าอะไรนะบัตร ขับรถเข้ามาเลยเนาะ ขับรถเข้ามาแล้วก็มาจอดที่โรงพยาบาลเลยค่ารถเข้ามาเท่าไหร่นะ50
50
ครับ
ถ้านั่งรถบริการก็25
25
ตอนนี้เราเข้าไปหาน้องยุ้ยไม่ได้ครับยุ้ยอยู่ลึกและ อุก <laughs> อุกป่ามันอุกคือ อุกก็คือแน่น
เดี๋ยวเราจะอยู่นี่สักอีก5 นาทีเนาะ
ประมาณ5 ชั่วโมงก็ได้
ฮะ5 ชั่วโมงเลยใช่ไหม
<laughs>
ยุงจะหามเราไปก่อนเปล่า
โอเค5 นาทีก็ได้เดี๋ยว
5 นาทีเนาะ
9 โมง 9 โมง 7 นาทีละกันเราจะมูฟไปหาพี่หน่อง
พี่น้อง
หลังลานแสดง แล้วก็จบกันตรงนั้น
จบที่พี่น้องใช่ไหม
ใช่
โอเคมีคนบอกว่ามีกล้วยที่โรงพยาบาลช้างอร่อยนะลองไปกินหรือยัง
<laughs> ไปไม่ได้ถ้าไปก็พาน้องสาวไปด้วย
ไปแย่งกันเองอะเดี๋ยว
ต้องพายุ้ยไปด้วย
ไม่ใช่แย่งอาหารนะเป็นผู้ชายไม่ใช่
จะตึงลำแต่เนาะ หมดกินให้มะ อยู่นี่เราจะซูมเห็นพี่ธงชัยไหม
พาไปทั้งสองสาวเลยค่ะ
เราจะเห็นพี่ธงชัยไหม
ลุงรัฐเห็นจังเห็นเฮ็ดก็เฮ็ดมีก็แถวนี้ เฮ็ดยำหัวมีก็ จังเห็นก็เฮ็ด มันออกก็เฮ็ดได้กินได้เนี่ย เฮ็ด เฮ็ด อ๋อเฮ็ดโคนเนาะแถวนี้
เฮ็ดโคนเลยว่ะเด็ดมีจมปลวกนี่เนาะ
อ่า ครับ ครับ
แสนดูยังไม่มูฟจากจุดนี้เลยนะครับ <laughs> กินหลากหลายวันนี้กินไผ่
โอ้ระวังนะพี่ใจหัวถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย ถอยมาถอยมา เพราะว่าเขาดึงพวกเขาไม่ได้สนใจเราเลยนะ <laughs> กิ่งไม้ตกใส่หัวพวกเลยนะ เดี๋ยวตอนบ่ายก็เจอกันนะครับไลฟ์ศักดิ์สุรินทร์ไลฟ์เงียบเหมือนเดิมนะครับ ทำงาน
อ่านออกเสียงอ่านออกเสียง จะอ่านในใจ
แสนรู้กินอร่อยมากทำให้เราอยากกินหนอนไม้ไผ่เลย
<laughs> นอนรถด่วน
หนอนด่วน ทำงานยังไม่เสร็จเลยไลฟ์ก็จะดูชีวิต <laughs> สู้ๆนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะลงไลฟ์แล้วครับแป๊บเดียว
ครับ ขอบคุณนะคะที่พามาดูมี่มี่ยุยยุยหิวใจมาก ครับยินดีนะครับ ก็คุยกันแบบนี้แหละค่ะ <laughs> อันนี้คุณเพนสีไหมอ่านว่าเพนสีเนาะ
เออ
สองสาวอยู่ด้วยกันไหมสองสาวอยู่ด้วยกันครับนี่ก็จะแสนรู้อยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็ซ้ายมือจะเป็นยุ้ยนะครับ ยุ้ยจะอยู่อีก
แต่ยุ้ย
เขาเรียกว่าอะไร
จุดที่ทึบๆอุบๆแน่นๆป่าแน่นๆ
ยุ้ย อยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกัน แต่ยุ้ยจะชอบ แยกไปกินนะฮะ เขาจะแยกกันกินนะครับ ไปโอเคเนาะ